เป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ Samsung กำลังเปิดตัวเบราว์เซอร์ AI ที่เต็มไปด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะและเป็นการรุกตลาด PC ที่น่าสนใจมาก แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุด Samsung ทำการเปิดตัว Samsung Internet บน PC ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อการใช้งานข้ามอุปกรณ์อย่างลื่นไหล และมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัว และป้องกันโฆษณานอกจากนี้ยังมี Galaxy AI ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงฟีเจอร์แบบเรียลไทม์ได้อย่างง่ายดาย Samsung Electronics ประกาศเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในรูปแบบเบราว์เซอร์ที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ใช้งานสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy ที่เคยใช้งานกันมา แต่นี้เป็นครั้งแรกที่ Samsung จะนำเบราว์เซอร์ของตัวเองมาติดตั้งบน PC ในระบบปฏิบัติการ Windows เบราว์เซอร์นี้มีจุดเด่นมากมาย ซึ่งเริ่มต้นด้วยการเชื่อมต่อประสบการณ์ในการใช้งานข้ามอุปกรณ์อย่างไร้รอยต่อ โดยเมื่อล็อกอินเข้าสมาชิก Samsung Account ของคุณจะสามารถซิงค์ข้อมูลการใช้งานระหว่างอุปกรณ์ได้ทันทีทั้งบุ๊กมาร์ก ประวัติการเข้าชม หน้าที่บันทึกไว้และแท็บที่เปิดอยู่ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์เป็นเรื่องง่ายและลื่นไหล ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งประการคือการบล็อกโฆษณาและป้องกันพฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้จากเว็บไซต์อื่น โดยจะปิดกั้นข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวและลดความรำคาญของผู้ใช้งาน และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด ฟีเจอร์ AI ที่ขับเคลื่อนด้วย Galaxy AI ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงฟีเจอร์ Browsing Assist ได้อย่างง่ายดาย โดยสามารถสรุปหน้าเว็บและแปลภาษาแบบเรียลไทม์ได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่จะถูกพัฒนาเพิ่มเติมในอนาคต เพื่อทำให้ Samsung Internet เป็น gateway ของ AI สำหรับการใช้งาน นี่เป็นการพยายามของบริษัทยักษ์ใหญ่ในการผลักดันเบราว์เซอร์ของตนเอง เพื่อให้เป็นรากฐานสำหรับการพัฒนาโมเดล AI ที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเป็นการจูงใจให้ผู้ใช้งานที่ใช้ PC เข้ามาใช้งานอุปกรณ์ของบริษัทมากขึ้น ตอนนี้ Samsung Internet บน PC กำลังใช้งานได้บน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด แต่การใช้งานมีการจำกัดในสหรัฐและเกาหลีใต้ก่อน และจะเปิดให้บริการประเทศอื่น ๆ ในลำดับถัดไป คุณคิดว่าการเปิดตัวเบราว์เซอร์ AI นี้จะมีผลต่อตลาดเบราว์เซอร์ยังไงบ้าง คิดว่ามันจะสามารถเป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ในวงการเทคโนโลยีไหม มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันนะครับ